มาอีกงานดีๆนะคะผู้ว่านะคะชัชชาติเปิดงานคาราวานป่อเต็กตึ๊งค่ะ
ค่ะ ว้าว
ปันความสุขให้ชุมชนนะคะเผยยกทัพนะคะอาสานะคะศิลปินนะคะจัดแสดงดนตรีแจกของรางวัลอีกเพียบเยอะแยะมากมายค่ะล่าสุดนะคะผู้ว่าชัชชาติของเรานะคะเปิดงานคาราวานป่อเต็กตึ๊งค่ะปันความสุขให้ชุมชนยกอาสาศิลปินนะคะไม่ว่าจะมีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะดนตรีแจกของรางวัลสุดพิเศษนะคะพร้อมบริการด้านการแพทย์ให้กับประชาชนค่ะนำร่องพื้นที่นะคะป้อมนะคะเขตป้อมปราบนะคะเป็นแห่งแรกค่ะเมื่อวันที่
ค่ะ
25 มีนานะคะวันเสาร์นะคะที่ผ่านมานะคะโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ค่ะประธานกรรมการนะคะพร้อมคณะกรรมการและผู้บริหารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งจัดพิธีเปิดคาราวานนะคะป่อเต็กตึ๊งปันความสุขให้ชุมชนยกอาสานะคะสมัครศิลปินนำโดยนะคะพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจค่ะคุณสดใสรุ่งโพธิ์ทองพี่จิ้มชวนชื่นแฮคชวนชื่นแทคภรัณยูน้องเกรซนะคะ พัชสิตาค่ะแล้วก็คุณอธิอนันตศักดิ์ค่ะแล้วก็นักร้องนักแสดงอีกมากมายนะคะแล้วก็ร่วมแจกกิจกรรมนะคะของรางวัลและก็ของรางวัลพิเศษนะคะรวมกว่า100รายการค่ะพร้อมบริการด้านการแพทย์นะคะฟรีจากหน่วยแพทย์นะคะสงเคราะห์ชุมชนมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งค่ะตรวจรักษาโรคทั่วไปแจกจ่ายยาตรวจและแจกจ่ายนะคะแว่นสายตาการเจาะเลือดเพื่อตรวจการทำงานของตับไตไขมันในเส้นเลือดน้ำตาลในเลือดและก็เกาเบื้องต้นมีบริการตัดผมฟรีด้วยนะคะให้กับประชาชนนำร่องที่เขตนะคะป้อมปราบเป็นแห่งแรกโดยมีชัชชาติค่ะผู้ว่าราชการกรุงเทพของเราเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนะคะดร.ประภัสราเตชะไพบูลย์อาสาสมัครกิตติมศักดิ์และแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธีนะคะณโรงเรียนวัดพระพราชัยเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่านะคะงานนี้นะคะก็มีนะคะคนบันเทิงนะคะเยอะแยะมากมายค่ะซึ่งนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ค่ะประธานกรรมการมูลนิธินะคะเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาวิกฤตนะคะการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะคะเขาบอกเลยที่ผ่านมาประชาชนเนี่ยผ่านสถานการณ์ทุกข์ยากลำบากและได้รับผลกระทบในการดำรงชีวิตอย่างมากเมื่อสถานการณ์ได้คลี่คลายกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งของเรานะคะตระหนักในหน้าที่ซึ่ง ต้องสร้างความสุขและขวัญกำลังใจให้กับประชาชนชุมชนต่างๆนะคะในพื้นที่กรุงเทพซึ่งจัดโครงการคาราวานป่อเต็กตึ๊งปันความสุขให้ชุมชนขึ้นนะคะแล้วก็บอกเลยว่างานนี้ไม่ได้จัดที่เดียวนะคะแต่ที่นี่เป็นที่นำร่องที่แรกค่ะและสถานที่ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาประชาสัมพันธ์ให้นะคะว่าไปที่ไหนที่ต่อไปของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งที่เขาจะจัดขึ้นต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เรื่องดีๆแบบนี้เราไม่พลาดกันอยู่แล้วนะคุณแมู่เนาะอะไรเป็นอะไรที่แบบว่าช่วยเหลือสังคมได้ดีมากๆเลยนะคะ
ถ กค่ะ